พระไม่วางดินเดี๋ยวตัด ตัดหัวแบบนี้หรือ ปอกปอกปอกเปลือกนี่ไหนปอกเปลือก แต่ไม่ไม่ได้ปอกออกนะแค่ขูดขูดเชื่อนเชื่อนเปลือกไอ้เปลือกนอกออกเสร็จแล้วก็พระจะมาแขวน
เฉือน
แล้วให้มันงอก
อืม
เออเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยว
พระไปไหนเนี่ย พระอยู่ไหน อ้าว พระทำอะไรเนี่ย
ไป พระไปเก็บมะพร้าวที่บ้านมาก็เลยนี่นะไปคัดมา
โหเยอะเลย
ก็เลยวันนี้จะมาคัดมาเออกัดมาคัดมะพร้าวว่า ลูกในจะเอาไปใช้งานได้ลูกลูกในที่จะ ไม่สามารถเอาไปปลูกได้ก็เลยต้องมาเขย่าแบบนี้นะวิธีขัด
ถ้ามีเสียงก็แสดงว่า
เนี่ย อ่ามีมีน้ำสามารถจะ
ปลูกได้
เออปลูกได้เดี๋ยวจะงอกเออเดี๋ยวจะงอก
แล้วถ้าไม่มีเสียงล่ะ
ไม่มีเสียงเราต้อง ต้องคัดแยกอีกนะบางบางครั้งถ้าเป็นมะพร้าวกะทิเนี่ยมันก็ไม่มีเสียงนะแต่เรา เราสังเกตว่ามันหนักหรือเปล่า ถ้ามันหนักนี่ก็เราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นมะพร้าวกะทิ มะพร้าวกะทิมัน
ไม่มีเสียง
ไม่มีเสียงใช่
อ่าฮะ มันดังกุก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 เหรอ
ไม่ไม่ดังไม่ดังมันแน่น
ว่าไม่ดังเลยเหรอเงียบเลยเหรอ
มันแน่นแต่มันหนัก
อ๋อ
มันหนัก
อ๋อ อ๋อ แต่มันจะมีความหนัก
ก็ ใช่ แต่ถ้าไม่มีเสียงเนี่ยไม่มีเสียงแล้วเบาเนี่ย
แต่ถ้าไม่มีน้ำ แสดงว่า
เบาคล้ายๆมะพร้าวนี่มันแห้ง มันกุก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 ไม่มีเสียงแล้วมันเบา ก็ น่าจะ
เสีย
เสียเสียนี่เราจะเก็บไว้ทำกระทะปลูกต้นไม้แต่ถ้ามะพร้าวกะทิเราต้องขัดอีก
อืม อืม
เนี่ย อันนี้ไม่มีเสียง อืมน้ำฝนตกมาคืน ฝนตกก็เลยต้องขัดออกอันนี้ไม่มีเสียงน่าจะเสียแล้วเบา
อ
น้ำหนักมันืเบาเนี่ย
ม ก็ต้องแยกไว้
แต่ที่ เอออันนี้มีเสียงเราก็แยกเดี๋ยวจะเอามา มาทำคลิปให้ดูว่า เพาะแบบสูตรใหม่ไม่ลงดิน พระไม่วางดินเดี๋ยวตัด ตัดหัวแบบนี้หรือ ปอกปอกปอกเปลือกนี่ไหนปอกเปลือก แต่ไม่ไม่ได้ปอกออกนะแค่ขูดขูดเชื่อนเชื่อนเปลือกไอ้เปลือกนอกออกเสร็จแล้วก็พระจะมาแขวน
เฉือน
แล้วให้มันงอก
อืม
เออเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยว ไปรอดูตอนที่พระทำแล้วกันแต่ตอนนี้ก็ จะมา คัดมะพร้าวกัน นี่ฮะต้องเขย่าแบบนี้นะถ้ามีน้ำก็เอาไปได้แต่ทุกคนอาจจะรู้แล้วแหละว่าถ้ามีน้ำเนี่ยมันมะพร้าวแห้งเนี่ย มันยังไงก็ต้องงอกแต่เราต้องคัดดูว่า ถ้าไม่มีเสียงถ้าไม่น้ำหนัก มันหนักกว่ามะพร้าวที่ ทั่วไป เราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นมะพร้าวกะทิ ก็ ต้อง รอดูลดน้ำไปก่อนถ้ามันไม่งอกอันนั้นเสียแล้วแหละแต่ถ้าอันไหนเบาๆแบบเบาวิวแบบนี้
อืม
เนี่ย
เสียแน่นอน
ไม่มีเสียงเบาวิวไม่เสียงไม่ออกไม่มีเสียงด้วยแล้วเบาด้วยก็น่าจะเป็นมะพร้าวเสีย
อืม
ก็คลิปนี้ เดี๋ยวขัดมะพร้าวก่อน ก็ถ้าดูแล้วถูกใจ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องนา PREECHA เมืองแมวเมืองแมวด้วยก็จบคลิปเพียงเท่านี้ขอเจริญพรทำงานต่อ